สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ สวัสดีสปปลาวนำค่ะ เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักเป็นจังใดกันแน่ค่ะ มีไผไปกับเจ เจปากแดงบ่ค่ะ นี่จะเป็นประวัติของ เจปากแดงค่ะ ที่ผ่านมาวันที่เก้าเนาะ ของเพิ่นเข้าไปบน เต็มเต็มตรงตรงๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่แม่นนั่นวงกลมดอกเนาะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นแต่ว่าก็เข้าไปแบบบ่ได้กลับค่ะ สามสี่เนาะสองตัวบนสองสามสี่ล่าง หกสองค่ะ เจ๊ปากแดงมีไผตามบ่ค่ะคันมีผู้ใดได้ไผหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะไผโชคดี เอฟ ซี ของเจ๊ปากแดง ของเพิ่นเข้าไปสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ นี่วันที่เจ็ดเข้าไปสองศูนย์ล่าง เต็มเต็มตรงตรงๆเนาะค่ะ หลุดไปแต่วันที่สี่เนาะของเจปากแดง เบิ้ลเพิ่นก็เข้า เป็นจังใด พิจารณาต่อไปของเจปากแดงพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ที่รอคอยของเจปากแดง ตามกันต่อเนาะแนวทางใหม่ค่ะ แนวทางใหม่มาแล้วเจปากแดง เข้าไปสามสี่ ไปรุ่นกันใหม่วันที่สิบเอ็ดค่ะ ของเจปากแดงกราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องเนาะค่ะกำลังแรงใจน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ ว่าจะเป็น เอฟ ซี แล้วก็แนวทางเนาะค่ะ พี่น้องปองปายทุกคนเนาะที่เขามาให้กำลังแรงใจ ในช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเจปากแดงเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง ไปจะไปลุ้นกับเจปากแดง เจปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นเจ็ดกับสี่ค่ะ เจ็ดกับสี่ สองตัวสี่หาง เจ็ด หกเจ็ดห้าสี่หก สี่ห้า เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดสี่สี่ค่ะ สามตัวสามหางสี่เจ็ดสี่หก สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหก เป็นจังใดพี่น้อง นี่เพิ่น อันเดียวกันเนาะพี่น้อง นี่ไหม บ่แม่นดอกสี่ก่อนเจ็ดก่อนเนาะ เจตาก็ได้ ของเพิ่นกะ ถือว่าเดินดีเด้อค่ะเจ๊ปากแดงถือว่าเดินดีค่ะ วิ่งรูดสี่ สี่กับเจ็ด จับตามองค่ะ ของของเจ๊ปากแดงนี่ เจ็ดหกสี่หกค่ะ ตัวเน้นเพิ่นเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดหกเนาะค่ะ จับตามองของเจ๊ปากแดงค่ะพี่น้องใครไปจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป ล็อกเทียนทะเลค่ะล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเพิ่นเข้าไปวิ่งรูดเนาะสามบนค่ะสองสามสี่ล่างหกสอง สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะของล็อกเทียนทะเล เป็นจังใด เอฟ ซี สายวิ่งรูด มีไผตามมีไผพิจารณาของล็อกเทียนทะเลบ่ค่ะวันที่เก้าที่ผ่านมาเนาะ ชอบก็จัดเนาะค่ะขัดกับผ่านกราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ของเพิ่นก็หลุดไปหลายงวดอยู่เด้อค่ะ สองงวดติดกันสองตัวเนาะ นี่เข้าไปวันที่สอง แล้วก็มาวันที่เก้าเข้าไปบนวิ่งสามตัวเดียวค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง มาไปตามกันไหมค่ะสำหรับมือใหม่เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ วันที่สิบเอ็ดค่ะเป็นวันศุกร์เฮามาไปใหม่ กับ ล็อกเทียนทะเลวิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ ห้ากับสอง สองตัวสี่หางห้าสองห้าสาม สองหกสองเจ็ด เบิ้ลก็จะมีห้าห้าสองสองค่ะ สามตัวสามหางห้าสองเจ็ดสองห้าสามห้าสองห้าค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นห้ากับสองค่ะเด่นทอกัน เด่นห้ากับสองวงกลมสองตัวเนาะ เน้นสองหางค่ะห้าสองสองเจ็ด สามตัวเพิ่นก็เน้นสองหางค่ะห้าสองเจ็ดห้าสองห้า ชอบกระจัดค่ะคัดกับพานแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ พิจารณาเอาเป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนหลายๆเซียนเนาะค่ะคันเลขเพิ่นหลุดไป คันเลขเพิ่นเข้ามีไผตามกะมีไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ เป็นธรรมดาเนาะ เอาต่อไปค่ะต่อไปเป็นของใครชอชัยชาญค่ะ ของช่อชัยชาญหลุดไปอีก หนึ่งตัวไม่มาหนึ่งตัวสองตัวก็บ่เดินตัวนี่พี่น้องสองสามสี่กับหกสองนี่ แต่ว่าวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะ เข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะช่อชัยชาญ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง สองงวดติดเนาะค่ะเพิ่นเข้าไปวันที่สี่กับวันที่เจ็ดเนาะ เข้าไปสองตัวมาวันที่เก้าหลุดไปค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทน ช่อชัยชาญเนาะค่ะ แทนอัน ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนช่อชัยชาญเลขเพิ่นหลุดไปวันที่เก้าเนาะค่ะ เอามาไปเบิ่งลุ้นกันใหม่แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่ ไปใหม่ไปต่อ เดินเด้อช่อชัยชาญ ถามฟังคง ลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดนี่ ไปเที่ยวลาวพัฒนา ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ใช้อยู่เนี่ย เพิ่นก็เข้าไปสองงวดติดอยู่เนาะพี่น้องก็หลุดไปซะวันที่เก้าให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะไปกันต่อคือเก่ากราบขอบบุญขอบคุณช่อชัยชาญที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะลาวพัฒนาวิ่งลูด เพิ่นให้มาหนึ่งกับเก้าค่ะ สองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เก้าหกเก้าห้าเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าค่ะ สามตัวสามหางหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ วิ่งลูดเพิ่นดินทอกันค่ะ ให้มาทอกันบ่มีร่องเนาะหนึ่งกับเก้า สองตัวเน้นสองหางหนึ่งเก้าเก้าห้าค่ะ สามตัวสองหางหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้า เอาชอบกระจัดค่ะคัดกระพาน เอาไปพิจารณาสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ไปต่อใหม่เนาะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอไว้ ใครจะไปต่อกับชอชัยชาญเนาะค่ะ มาไปต่อค่ะ เลขล็อกอุดร เข้าไปเต็มเต็มตรงตรงแบบบ่ต้องได้กลับดอกค่ะ ไม่ได้กลับเนาะ ชอไอ เลขล็อกอุดรช่อชัยชาญผ่านไปยังสิมาช่ออยู่เนาะพี่น้องจีตาก็ได้โอ้ขออภัยหลายๆ เลขล็อกอุดรค่ะลาวพัฒนาวิ่งลูด วันที่เก้าที่ผ่านมาสามบนเนาะสองสามสี่เนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าไปสามสี่ ตรงตรงบ่ได้กลับเข้าไปบนสองตัวเนาะค่ะลาวพัฒนาที่ออกไป สามสี่ สองตัวบน ของล็อก เลขล็อกอุดร มี เอฟ ซี ตามของเพิ่นบ่น้อมีตามบ่ค่ะ เลขล็อกอุดร มาไปเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย วันที่เจ็ดเพิ่นก็เข้าไปตัวเบิ้ลอยู่ค่ะ วันที่เจ็ด เลขล็อกอุดรเนาะค่ะ วันที่สี่เพิ่นก็เข้าไปเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเด้อเลขล็อกอุดร สองผัดลุดไป ลุดไปต่อกัน อ้าว เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะให้พิจารณากันเอาชอบกระจัดขัดกระพาดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นมาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะ แคปหน้าจอไปลุ้นกัน วิ่งรูด เลขล็อกอุดร วิ่งสี่กับเก้าค่ะ สองตัวสี่หางสี่เก้าสี่แปดเก้าแปดเก้าเจ็ดค่ะ เบิ้ลก็จะสี่สี่กับเก้าเก้า สามตัวสามหางสี่เก้าแปดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าสี่ วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะสี่กับเก้า สองตัวสี่หางสี่เก้ากับเก้าเจ็ดค่ะ สองหางสามตัวค่ะสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าสี่ อ้าวแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะชอบกระจัดขัดกระพาน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกันค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย ให้โชคดีในวันที่ สิบเอ็ด สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนากันทุกคนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ